เริ่มกันที่แคนาดากับเรื่องราวไม่คาดฝันที่หลายๆคนให้ความสนใจ มีการออกมาเปิดเผยว่าในแคนาดามีชายสองคนค่ะสลับตัวกันตั้งแต่แรกเกิดในโรงพยาบาลเพิ่งมารู้ความจริงตอนอายุ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วล่ะค่ะชายสองคนนี้ก็คือนายลีออง สวอนสันและนายเดวิด เทต จูเนียร์ก่อนหน้านี้หลายๆคนทักนะคะว่าทั้งคู่นี่หน้าตาเหมือนกับพ่อแม่ของอีกฝ่ายจนทำให้ลังเลใจแล้วก็ตัดสินใจไปตรวจเลือดในที่สุดและผลที่ออกมาค่ะปรากฏว่านายเท็ดจูเนียร์เป็นลูกชายแท้ๆของนางชาลอตแมสันที่เป็นผู้เลี้ยงดูนายสวอนมาตลอด สี่สิบเอ็ด ปีและถึงตอนนี้ผลการตรวจเลือดของนายสวอนสันจะยังไม่ออกมาแต่ว่าทั้งสองคนก็เชื่อแล้วนะคะว่าทั้งคู่ถูกสลับตัวกันตั้งแต่แรกเกิดนายสวอนสันได้รับการเลี้ยงดูในครอบครัวของนางฟรานซิสเทสซึ่งเป็นแม่แท้ๆของนายเท็ดจูเนียร์นั่นเองวันที่เกิดเหตุก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ย้อนกลับไป สี่สิบเอ็ด ปีค่ะเป็นวันที่นายสวอนสันเกิดก่อนแล้วก็อีกสองวันต่อมาก็เป็นวันเกิดของนายเท็ดจูเนียร์แม่ของทั้งสองคนนี้ก็ไปทำคลอดที่โรงพยาบาลเดียวกันนั่นก็คือโรงพยาบาลนอร์เวย์เฮาส์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กของรัฐที่ตั้งอยู่ในเมืองที่มีประชากรแค่ ห้าพัน คนเท่านั้นพอไปถามความรู้สึกของทั้งคู่ค่ะตอนนี้บอกว่าพูดอะไรไม่ออกรู้สึกสับสนทั้งโกรธเศร้าใจแล้วก็ผิดหวังอย่างมากเหมือนช่วงชีวิตตลอด สี่สิบเอ็ด ปีได้หายไปตอนนี้ก็ต้องการเพียงแค่คำตอบที่ชัดเจนเท่านั้นว่าการสลับตัวนั้นเกิดขึ้นได้ยังไงเรื่องนี้ก็ไม่ได้เกิดครั้งแรกนะคะแต่ว่าเป็นความผิดพลาดครั้งที่สองของโรงพยาบาลนอร์เวย์เฮาส์แล้วก่อนหน้านี้เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาปีที่แล้วค่ะนายลุคโมเนียสและนายนอร์แมนบัคแมนซึ่งเป็นชายอีกคู่หนึ่งที่เกิดหลังจากนายเท็ดจูเนียร์และนายสวอนห้าเดือนเท่านั้นก็เกิดเรื่องราวการสลับตัวแบบนี้เหมือนกันค่ะ